สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ Anime Vanguards อัปเดตแล้วนะทุกคนเกิดจะพูดว่าเป็น Anime Defender ซะแล้วเมื่อกี้นะครับโอเคตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับเป็นอัปเดต 0.5 นะครับผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับผมก็หลักๆก็คือที่ผมเห็นนะมี raid มาใหม่นะฮะแล้วก็ตัวละครมาใหม่ๆในตู้สุ่มนะครับผมซึ่งผมจะลองลง raid ดูนะฮะโอเค raid ก็จะเป็นด่านของ คิมิสึโนะเยบะนะครับผมชื่อว่าดัมเดมอนนะด่านแรกนะฮะที่เราต้องเจอก็คือไอ้เจ้าตัวที่มัน ข้างแรมตัวนี้ตัวที่กากที่สุดนะในข้างแรมนะ ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะข้างแรมลุยกันมา let's go Spider Forest ก็เกมอัปเดตแล้วนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเกมนี้คนไทยเล่นเยอะมากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือกระแสมาแรงมากสำหรับเกมนี้นะฮะ ไปเตรียมตัวพร้อมเตรียมตัวพร้อมโอเคมาแล้ว Stage Spider Forest กดโหวต start เลย ออกมาทางไหนเนี่ย map ไม่โหลดอะ map ไม่โหลดอ๋อนี่มาทางนี้โอเคครับ มาทางนี้อย่างแรกเลยก็คือต้องอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกันนะฮะ ปล่อย monster เขาออกมาก่อนนะฮะ Stage Info มีบอกด้วยเว้ย เอ้ยเฮ้ย bug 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 หายแล้วหายแล้วหายแล้ว นี่ โงกุลผมมีพลังพิเศษนะเป็น Eternal ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานฮะภาพสวยงามนะภาพรู้สึกเหมือนอยู่ใน ป่าที่แบบ ของลุยจริงๆเลยฮะลุยก็คือตัวละคร ด่านนี้แหละฮะ เป็นตัวละครแมงมุมนะเก่งมากลุยนะฮะลุยนี่เขาเก่งมากนะแต่พอเขาแบ่งเลือดให้กับ ครอบครัวเขานะเขาก็เลยกากลงนะฮะที่จริงเขาเก่งมากนะฮะ อันนี้เป็น story ของเขานั่นเองนะฮะ โอเคโจมตีไป วางตัวละครเยอะๆเลย อันนี้เป็น crocodile จระเข้ทะเลทราย อุ้ยตัวหลุดตัวหลุด ผมไม่อยากให้ตัวหลุดเพราะงั้นผมจะขายทิ้งผมจะไปวาง ป้าบ โอเค แอนิเมชันเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะ แอนิเมชันดู mini mini size ดีผมชอบ ความ mini size นะมันทำให้ ไม่ lag นะฮะ วางลงไป วางตัวเงินลงไปตัวเงินวางได้กี่ตัววะได้3ตัวมั้งเท่าที่ผมจำได้นะ3ตัวจริงด้วยนะฮะ โอเคอัปเกรดไปผมชอบมากเลยที่เขาสามารถกดปุ่ม คีย์ลัดได้นะฮะ ในการอัปเกรดซึ่งมันดีมาก โจมตีไป มันออกมาจากไหนเนี่ย อ๋อมันออกจากหินเหรอ <laughs> ฮาหน่อยนะอย่างนี้ออกมาจากหินเนี่ย เขาน่าจะทำให้แบบมีประตูอะไรนิดนึงนะออกมาจากหินมันดูตลกไปหน่อย โอเค อัปเกรดไป มันฮิวได้ด้วยเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะฮะยังไงก็ไม่ขนามือ ตัวละครของฉัน เกมนี้ก็คือใช้ตัว regen ก็ชนะได้นะตอนปัจจุบันนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าอัปเดตนี้ผมจะไหวเหมือนเดิมไหมนะฮะที่แบบใช้แค่ตัว regen แล้วก็สู้ได้อะไรอย่างงี้ ส่วนมากผมแทบไม่ใช้ตัว mythic เลยนะฮะอย่างนารูโตะนี่ผมสุ่มมาว่าผมแค่อะไรนะเขาเรียกว่าอวยเฉยตัวนี้นะฮะ ตัวอวยตัวอวย <laughs> ก็เลยสุ่มมาเล่นนิดนึง โอเค โจมตีไป อัปเกรด อัปเกรดไปโอเค ผมปิดเสียงเกมไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดเสียงไว้กลัวจะ เป็นอันตรายต่อคลิปวิดีโอนะฮะอาจจะโดนคลิปบินได้ <laughs> โอเคเพราะบางทีเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะเนาะ ตันหมดแล้ว ง่ายๆ เอ้ยถือว่า raid ไม่ได้เล่นยากนะตัว regen ก็เล่นได้นะถือว่าทำมาดีนะ คอกคูไดจระเข้ทะเลทรายวางเพิ่ม อยู่เยอะเลย เจ้าจะได้ช่วยข้าตี นี่มี stat บอกเลยนะว่าเพิ่ม damage ไปเท่าไหร่แล้วนะฮะเจ๋งมากนะ เยี่ยมมาก ปูมงกุลลงกุลพลังแห่งงกุลของเราโจมตีมัน damage จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะสำหรับตัวนี้นะโคตรเก่งนะเหมาะกับลง story มากๆนะฮะ ลงพวก story ลงพวก raid อะไรพวกนี้นะฮะ damage 1,000 แล้ว เดี๋ยว damage ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ตูม ฮามิฮามิห้า เสียดายนะผมได้ stat ของตัวละครอันนี้มายังไม่ดีเท่าไหร่นะ มันจะเป็น stat แค่ขั้น ดีนะฮะ speed นะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน stat มันนะฮะ มันจะทำให้เก่งขึ้นเยอะมากนะฮะถ้าเปลี่ยน stat แล้ว โอเคโจมตีไป นารุโตะ มาเซ้งกัน ชูริเคนอัปเกรดนารุโตะไป นารุโตะก็เก่งอยู่นะครับ passive ก็คือทุกๆ6วินะฮะ ภายใน6วิถ้าเกิดยังไม่หยุดตีนะฮะ มันจะ ลดความเร็วโจมตีนะ ทำให้ตีไวขึ้นนะฮะ โจมตีไปส่วนอันนี้ก็คือโคตรโกงนะ ถ้าเกิด monster เลือดต่ำกว่า20เนี่ยมีโอกาสที่จะสังหารทันทีเลย กับเพิ่ม damage 15% ทุกๆการโจมตีนะฮะเพิ่มสูงสุด 150% นะฮะแล้วก็พอผ่าน wave ไปปุ๊บก็จะลดไป 50% ถือว่าเยี่ยมมาก ตูมตูมซัดบอลกิงกิลงไป ตายหมดแน่นอนผมมั่นใจ ดู FPS ผมดิฮะ FPS ผมแค่23 25 26เองอะน้อยมากนะฮะ นี่ขนาดเอฟเฟกต์แค่นี้เนี่ย เอฟเฟกต์ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ โอเคโจมตีไป สุดยอดพลังเกงกิขึ้นพลัง อ่าฮะ อัพคอกโคไดดีไหม คอกโคไดอัพหน่อยดีกว่า ปึ๊บ โอเคคอกโคไดโจมตี3วิ นารูโตะเรา อัพกินไม่ได้แล้ว มันมีกี่ wave วะเนี่ย ใช้เงินอัพเยอะมากเลยนารูโตะเรานะฮะ อัพเยอะแต่ความสามารถน้อยเพราะว่ายังเวลน้อยอยู่เวลแค่5เอง อ่าฮะโจมตีไป ตูม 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 อัปเกรดต่อโอเคเวล max แล้ว แต่ตีไปมากนะโงกุลเรานะฮะ โคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายโงกุลเรา แต่ผมชอบมากในตรงเลือดต่ำกว่า 20% มีโอกาสสังหารเลยนะฮะ โคตรดี X cube เลยทันที สังหารทันทีแบบไม่แยแส นี่แหละ โจมตีไปมี20 wave ใช่ไหมเนี่ยดูจะทรงแล้ว20 wave แน่ๆเลยนะทุกคน ถือว่านานนะเสียดายเกมนี้ยังไม่มีคูณ2คูณ3นะผมว่าผมจะเล่นจริงจังตอนมีคูณ2คูณ3นะครับตอนนี้ไม่มีคูณ2คูณ3ผมก็จะเล่นแบบเอื่อยเฉอยไปก่อนนะฮะ เพราะไงเดี๋ยวก็ตามทันอยู่ดีเกมแนวนี้มันตามทันไปอยู่แล้ว ตามคนเทพๆทันไปอยู่แล้ว วางลงไป เมื่อกี้ได้เพชรด้วย เมื่อไหร่เจ้าจะตายได้อะไรมาผมดูแป๊บนึงนะฮะนี่ไงได้เพชร30แล้วก็ได้เลดเว็บ แล้วก็เป็นโก เป็นของด่านหนึ่งนะฮะ มีทั้งหมด6ด่านใช่ไหมถ้าที่ผมจำได้ ตายตายตายบอสออกมายังเนี่ยบอสมาแล้ว มาแล้วโอ้โหแป๊บเดียวก็จะตายแล้วนี่ บอสยังไม่ทันทำอะไรจะตายละ โอเคชนะแล้วทุกคนได้ โอ้โหได้มา10อันเลยเหรอเนี่ย อันนี้มีโอกาสได้5 ถึง 10อันผมได้10อันเลยเว้ย ได้เงินด้วยโอเคเยี่ยมยอดนะแล้วเราก็สามารถกลับล็อบบี้ได้นะฮะ กลับบ้านเลยอยู่ไม่ได้แล้ว อันนี้ประมาณนี้สำหรับ raid ใหม่นะที่เขาอัปเดตมานะครับยังไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดไปด่านสูงๆกว่านี้อาจจะยากมากกว่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้นะผมจะช่วยกดไลค์ใช่มากกด sub นะถ้าอัปเดตใหม่อันนี้ก็ยังเฉยๆอยู่นะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมามากกว่านี้นะฮะเพราะเป็นอัปเดตเล็กๆกันเนาะอัปเดตเล็กๆอัปเดตหนึ่งนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันนะทุกคน